สวัสดีค่ะ พบกับน้องแอนกันอีกแล้ว วันนี้น้องแอนมีรถคีบอ้อยแบบคีบหลัง เป็นตัวรถไถฟอร์ดรุ่น ห้าพันหนึ่ง คัน และรุ่น หกพันหก อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถไถเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทย เครื่องดี เฟืองสวย ใช้งานจากต่างประเทศน้อยมากค่ะ คานล้อหลังเป็นชนิดคานรถบรรทุกใส่แหนบดูสิคะ คานและแหนบใหญ่มากจริงๆเลยค่ะ ระบบเลี้ยวเป็นระบบพวงมาลัยโรเตอร์ ขับคล่องตัวเบาสบาย ใส่ทุกออปชั่นในคันเดียว กระจกมองข้าง ระบบไฟ อุปกรณ์คีบเป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซื้อไปใช้งานยาวๆ คีบเยอะ คีบแน่นใช้งานสะดวก ดูแลรักษาง่าย ต้องรถคีบอ้อยช้างแทรกเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจรถคีบอ้อยคุณภาพดี ติดต่อน้องแอนโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า ศูนย์ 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 สาม สอง หรือมาได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้สัมพันธ์ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ